กลับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ktztv นะครับอ่าผมมาเล่นสไนด่านนี้นะ อ่าด่านเฟสล็อกนะครับเป็นด่าน ดี มีคุณภาพ โอ้ โหยิงได้เมื่อกี้นี้น่าจะฟุกนะฮะ คือเล่นสไนด่านนี้มันค่อนข้างได้เปรียบนะถ้าแบบคนเล่นเก่งจริงเฮ้ย โอ้ยไอสัตว์อย่างนี้นี่ตายห่าเอาทำไมคิดสวยอย่างวะ คิดลายคิดลายดอกกุหลาบ แจม ฮะ เดี๋ยวลองไปหาที่แอบดีๆก่อนแล้วกันนะฮะ เราต้องส่องดวงตาดีๆมีไหม บ่มีนี่ อ๋ออยู่ตรงนี้แหละนั่นไงนั่นไงเราเห็นนายเราเห็นนาย เราจะกระโดดมาแล้วอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดเลยระเบิดเลยจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โหสไนผมคงไม่คุ้มแล้วแหละเดี๋ยวขอกลก่อนแล้วกันนะเฮ้ยคิดคิดผมมีคิดมามามาขอคิดก่อนแล้วกัน
นี่มันคิดเหรอ คิดดอลฟินนี่หว่า
ถ้าจะขนาดโอ้ยมันไม่ โอ้ย เฮ้ย งงงงไปตายยังไงกันวะน่ะเมื่อกี้งงเลย เฮ้ยขอเล่นคิดก่อนแล้วกันขอดึงแต้มก่อน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอขอแอบแอบ หมายนม เอาเอาเมื่อกี้เสียงทนาย ไม่ไหวนะ เอาติดครับ ขอแอบแอบก่อนแอบก่อน อ่าเดี๋ยวขอดึงสกอร์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นสไนมันบุกบ้านไงเราเล่นสไนไม่ได้
โอ้
มาเราจะขึ้นไปข้างบน เราจะฆ่ามัน อ้อมหลังละไม่มีใครตามหลังแล้วนะ ไม่เอานะจะทำอะไรจ๊ะ อุ้ยยิงไม่โดนมันหันมายิงผมแตกก็ได้ ไปละ มันหันมาผมตายแน่นอนเลย มันน่าจะดักอยู่หรือเปล่า เฮ้ยตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไหนวะ อ๋อเพื่อนแม่งโหด ไอ้เหี้ยปืนมึงเอาเรื่องเว้ย เดี๋ยวทีมนู้นเข้ามานิดนึง
อ๋อ
ไอ้ห่าโอ๊ยยังไม่ตายเลยโถ่เอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อนไอ้โหนม
โอ้ แม่งเกิดแม่งเกิดมาพอดีเลย
ทำไมวะ
แม่งเกิดมาสามตัวเลย
โอ้ยโอ้ยติดติด
หลังหลัง
กูเห็นอยู่เมื่อกี้เห็นวิ่งมาทางนี้ ไม่รู้ว่าใคร ไปไหนหรอวะ อ้าวไอคนนั้นไปไหนหรอวะ ลงไปข้างล่างเหรอ ผมว่าต้องมีใครมาตรงนี้แหละ ดูข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะยิงมัน เดี๋ยวมอนมอนระวังนะเพื่อน เดี๋ยวกูดูด้านขวามือมึงดูซ้ายมือ ไปมาแล้วมาแล้วสวยสวย มันไปไหนวะเนี่ยเหมือนกูเดินไม่เจอใครเลยเอ้ยชีวิต เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนเข้ามาแม่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตายโอ้พอละมา เล่นมาเล่นสไนเดือเฮ้ยสไนผมมีเชแท็กนี่ว่ะเออ เล่นเชแท็กเดือนะ เชแท็ก เอ็ม สองร้อย มา ฮะขอส่องเลยดิมีอะไรมีใครหรือเปล่านี่ไงเจอนะ อุ้ยโอ้โหบุกบ้าน กูละเกียดจังเลย
โอ้
ใครก็ได้ จี เอ็มผมอยากจะเล่นด่านใน
โอ้ย
แมปนี้ <laughs> แบบนี้ไม่มีโหมดสไนจะได้อยู่ ฮะ ขอแอบแอบหน่อยจ้า ไม่มี โอ้ อยากจะบุกนะแต่มันมันยากว่ะ ทนายบุก
อืม
อ่าฮ่าทำอะไรกันนะอ้าว
<laughs> ตกใจหมดโอ้อัดคลิปอยู่
ทำอะไรกันนะ
อัดคลิปพีบี
อ้าวทำไมไม่ได้ยินใครเลยวะ
อ้าว
อัดคลิปอยู่ครับ
เอา
อ้าวยินดังแล้วยินเลย
เอาไม่ได้ยินได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
ได้ไปละ
อ้าว
อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มา เดี๋ยว
อะไร
ฮัลโหล
อะไร
อัดคลิปอยู่
แคสเกมอยู่อะ
อัดคลิปอัดคลิป
ใช่
อะไรวะกลินกวนนะกลินมากวนเหรอ
โอ้โดนอาต่อย
อ่ะ มามาต่อกันเฮ้ยโอ้โถ ผมเอาจริงผมจะเดินไปเดินมาทำไมวะเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้สมาธิต้องอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน <coughs> จบเร็ว ไหนวะ อ้าวโอ้โหเพื่อนแม่งเอาอ่ะมันเอาสไนผมไปยิงได้ผมยิงไม่เคยได้ เฮ้ย เราเห็นนาย อีไอ้หนุ่มไม่ได้หรอก แอบตรงนี้ฮะ เราจะเราจะเข้ารู เข้ารูนี่แล้วเข้ารูนี่ เราจะแอบแอบรอรอสไน
อือหือ
เราเห็นนายเอ้ยตายแล้วเหรอ นี่มันเหมือนมีเงาข้างบนนี่ เอ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้กูไม่เล่นแล้วสไนไอ้เหี้ย แล้วโธ่ไม่เล่นละเล่นอื่นละเล่นปืนกลละไม่ไหวว่ะ มันเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เราต้องเอาให้สุดไปให้ถึงฝัน ไอ้เลว
โอ้โหโดนปาดหัวเฉย
ไหนวะ เอ้ย
อืมอยู่ข้างหน้าเพียบเลย
กูขึ้นไปละกู กูบู๊ไปก็คือไม่บู๊ก็ไม่ได้อะ เฮ้ยมันบวกกันตรงนี้ ต้องยิงให้ได้สักตัวโผล่มา
นั่นแหละมันอยู่ขวามือ
เออไปเลยเพื่อนบุกเลย สวยสวยเพื่อน เดี๋ยวกูจะแอบตรงนี้แล้วกันกูจะรอตรงหลุมมัน เอาระเบิดไป
อือหือคิดคู่
เฮ้ยไปโดน โอ้ย เฮ้ยโดนโดน
ไม่ตัวไม่ตัว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยระเบิด โอ้ยไม่โดนไม่โดนเอาเลยเพื่อนเออสวยเดี๋ยวฆ่าสไนเอง เห็นนะนี่ไง เลยหนึ่งโอ้ย ลาหลังโอ้โห เฮ้ยแต่สกอร์ก็ไม่ได้ติดลบก็ดูดีแล้วแหละ พอดีมีเออเขาเรียกว่าถ้าไม่มีคิวที่ผมเล่นคิดนี่คงติดลบไปหลายตัวอะไร ไหนวะ มันอยู่ใสกันบูดีไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อสวย โอ้ยโอ้ยหลัง no มาพอแล้วกับการเล่นสไนด่านนี้นะครับ มันคือถ้าชอบบู๊อ่ะบอกง่ายๆครับเราอย่าไปเล่นเลยสไนถึงอยู่บ้านมันก็อันตรายเหมือนเดิมแหละนะ มันตายอยู่มันก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะแบบเล่นกลเนี่ย มามายิงไล่ยิงเลยมึงยิงกูใช่ไหมตาที่แล้วมึงยิงกูใช่ไหมกูเล่นสไนอ่ะไอ้หนุ่ม โอ้ยลูกหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไอ้สัส ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้บอลโอ้ยบอลมึงไล่เลี่ยกูเหรอเนี่ย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาคืนเอาคืนเราต้องแก้แค้น มาดิไอ้หนุ่มเฮ้ย ไปเพื่อนเข้าไปก่อนเพื่อนนั่งเข้าไปกันเลย
โอ้ตาย
เฮ้ย โอ้ยเหลือเหลือสี่สิบ ฝาระเบิดเอ๊บ ขอให้โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์ทำไมอย่างเงี้ยทำไมเป็นเยี่ยงนี้ เอาคืนเอาคืนเอาใหม่เอาใหม่มันต้องแก้มือโอ้โหห้าสิบกว่าวิโอ้ทีมโน้น อ้าว ทีมผมตายลุงรูตาแน่นอนอย่างเงี้ย
โอ้โหหัวแตกเลยอะไรวะ
เมื่อกี้เห็นรูตาไปเดี๋ยวแล้ว
อยู่ตรงจมูก
โอ้เวลาจะหมดแล้วอะ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ โอ้ย
เยี่ยม
โอเคครับผม